สวัสดีค่ะมาพบกับ channel ของเรานะคะวันนี้นะคะเราจะมา ทำอันนี้กันนะคะ อยากให้เพื่อนๆรู้นะคะว่าของเรานะคะมันทำง่ายมากๆแต่เราไม่ได้ขายนะ <laughs> พูดยังไงขายเลย เธอ ค่ะบอกอะไรให้นะคะโรงแรมมีกีฬาสีนะคะแล้วก็ คือตอนแรกอะเราได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ แต่ว่าเราเลิกลาไปแล้วค่ะเพราะว่า พ่อเราไม่ให้เต้นนะคะเต้นทีไรปวดขาทุกทีเลย ปอย Channel ก็ไม่ได้เต้นนะคะ ถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ก็ ทำงานมากๆก็เอาใส่แบบนี้ไปก่อนนะคะให้ตรงนี้มันตรงรูของมันค่ะ แบบนี้นะแล้วก็บางแผ่นก็จะอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะแล้วเราก็ ม้วนๆลงมาค่ะ ฮึบ ช่วยแก้วแขน ม้วนแบบให้สุดเลยนะ อ๋อลืมไปค่ะให้ดูใหม่เลยแล้วกัน นี่นะก็คืองานมันออกมาค่ะแล้วก็ใช้ใส่เข้าไปนะ วันนี้ไม่มีเพื่อนค่ะ เพื่อนกลับบ้านหมดแล้ว ตอนแรกก็ไม่มีแล้ว นี่ค่ะแท็กก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะตรงนี้มันอาจจะยับยับนะคะเพราะว่า ไม่โฟกัสเลยอะ โฟกัสเองก็ได้วะ โอเค โอ๊ยมันไม่ชัดนะคะโฟกัสหมายถึงไม่ชัดนะอันนี้เราซูมค่ะ โอ้บางแผ่น โอ้บางแผ่นกลิ่นหอมค่ะแล้วก็จะเป็นแท็กนะคะ แท็กของเราค่ะ ค่ะถ้า <gasps> กล้องล้มค่ะ ถ้า part นี้ก็ถ้าสั้นเกินไปนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะนี่นะคะก็จะเป็นรูปแท็กของเราค่ะ นี่นะ แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบใส่กันเลย เราจะทำแบบนี้นะคะพลิกด้านหน้าเห็นสกุชชี่พลิกด้านหลังเห็นแท็กค่ะ ก็คือใส่ไปพร้อมกันนั่นแหละ นี่นะคะคือเรามีข่าวร้ายมาบอกนะคะก็คือเรานะคะก็ไม่ได้ลงคลิปสลามนะคะเพราะว่าพ่อเราไม่ให้ลงนะสลามมันมีอันตรายค่ะเหมือนออกข่าวแต่เราจะสะสมแต่สกุชชี่ค่ะเย้ นี่นะคะ สลามสีม่วงก็ได้ทำการทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ขึ้นลาแล้วแหละ <gasps> กล้องมันชอบล้มอ่ะเพื่อนๆ นี่นะคะน่ารักหรือเปล่าพลิกด้านหลังก็จะเห็นนะคะ ค่ะก็ไอพวกที่มีแท็กแบบนี้นะคะ ก็ทำเองเลยนะถุงก็ทำเองนะคะ ถุงไม่ได้ทำเองหรอกถุงอ่ะก็คือ เราใช้ถุงอะไรไม่รู้อะถุงแบบ ยังไงไม่พูดไม่ถูกอะ แต่อันนี้เราทำผิดนะคะ ก็แต่ว่า ก็จะทำให้เห็นแท็กแต่ก็เห็นไม่ได้ ก็สโลว์นุ่มๆนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย